บอสอ่ะเขาเคยพูดเปิดไปแล้วนะคะว่าแบบเป็นของดารา ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเปิดมาทุกคนก็รู้จักแน่นอนว่าเป็นใครนะคะแต่รอ ติดตามดูว่าชื่อแบรนด์อะไรสินค้าอะไรนั่นเองนะคะแต่ที่แน่ๆแฟนคลับพี่ฟ้าทุกคน กินได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ทุกเพศทุกวัย
ปลอดภัยกินได้ <laughs> เพราะว่าทดลองมาแล้ว
ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่คือสามารถที่จะ กินได้นะคะและสุขภาพดีแน่นอน ส่วนละครนะคะช่วงเอ่อในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณ วันหลังวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะหลังวันที่สิบนี้ก็จะเริ่มแบบว่ามีเวิร์กช็อปมี fitting มีนู่นนี่นั่นนะคะยาวไปถึง พี่ฟ้าก็เพิ่งรู้ที่ที่บอสบอกก็คือว่าละครจะได้ on ช่วงประมาณเดือนกุมภาถือว่าไวมากๆกุมภาปีหน้าคือไวมากๆจริงๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องแรกของพี่ฟ้าที่จะได้ on แบบว่า เขาเรียกว่าฉายจอแก้วนะคะแล้วก็ หนังนะคะของ G ชอบสลับอะ G เลยนะ
จี ดี เอช
จี ดี เอช จะบอกว่า จี ดี เอช จี ดี เอช จี ที เอช นะคะก็จะมี
จี ดี เอช
สรุปอะไรนะ
จี ดี เอช ปะ
จี ดี เอช ไง
ใช่
จี ดี เอช ปะ
จี ดี เอช มันเป็น
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเล่นเกมนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ชอบแบบสร้างอวตารอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะสร้างไงโจโจสร้างอวตารใช่
นะคะ ก็จะได้ เอ่อเหมือนกลับมาเวิร์กช็อปอีกรอบหนึ่งกับ เจฟนั่นเอง เจฟนี่คืออายุเท่าเราปะเธอ search ให้หน่อยดิ
เขาเป็นพี่เหรอปะ
เจฟชาร์เตอร์ เราจะได้เรียกเขาถูก ไม่บอกสถานที่อยู่แล้วฮะบอกไม่ได้ อายุเท่าไหร่เท่ากันนะ อย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินนะคะทุกคนคะ อิงฟ้าปักหมุดที่อะไร ขอกลับมาที่น้ำปลาร้าอิงฟ้าตอนนี้ส่งออกไปที่เกาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะใครอยากสั่งสั่งเลยนะขายดีสุดๆเลยนะพี่ฟ้าจะบอกว่าหุนอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลยนะคะเอาไปตำส้มตำยิ่งอร่อยเมื่อวานเอาไปตำส้มตำนะแทบจะไม่ต้องใส่เขาเรียกว่าน้ำปลาร้าอิงฟ้าแทบจะไม่ต้องใส่ผงชูรสเยอะเลยมันนัวอยู่แล้ว เธอดูให้หน่อย search ให้หน่อยว่าเขาอยู่เท่าไหร่ ต่อไปพี่ฟ้าขอปักตัวที่เป็นเซรั่มรักแร้นางงามหน่อยแล้วกัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ที่เป็นกล่องซองๆอ่ะ อายุเท่ากัน อ๋อโอเค จะได้ไม่ต้อง เราจะได้ไม่ต้องเรียกเรียกพี่เรียกน้องอะไรเงี้ยยี่สิบ
อายุยี่สิบแปดปี หกมีนาเป็นน้อง เรากุมภาเขามีนา
อายุเท่ากันเหรอ เลิศ นะคะ
ก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน เป็นวัยเป็นวัยเพื่อนๆกัน เดี๋ยวน่าจะได้เจอพี่ฟ้ายังไม่เคยเจอเจฟมาก่อนนะคะ ยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย จะได้เจอกันจริงๆก็น่าจะเดือนตุลานะคะ หลังจากเดือนกันยาไปแล้ว แล้วก็ในช่วงนี้มันก็จะ ประจวบเหมาะกับช่วงของการเป็นฤดูการประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ก็จะแต่ละจังหวัดในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ละจังหวัดก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ หลายๆจังหวัดก็เรียกได้ว่าชนกันก็มี แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ พี ดี แต่ละจังหวัดจัดใหญ่มาก นะคะเขาก็จะมีเชิญแบบว่าพี่ฟ้าไปบ้างแต่ละ จังหวัด ใครมีโอกาสได้ติดตามกันก็อยากให้ตามไปดูหน้างานไปเชียร์น้องๆ ปีเอ่อ สองพันยี่สิบสี่ พี่เจฟร้องเพลงเพราะมากใช่ ก็ฝากแฟนคลับนะคะของ เจฟนะคะ <laughs> จะเรียกพี่อีกอะ ฝากเป็นกำลังใจและฝากติดตามผลงานนะ สัญญาว่าจะเล่นให้ดีที่สุดนะคะ ให้ภาพยนตร์ เรื่องนี้ ปังสุดๆเลย อย่างน้อยต้องได้ร้อยล้าน อย่างน้อยนะ ต้องได้ร้อยล้านให้ได้ จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ฝากแฟนคลับ เอ่อ เจฟ เอ็นดูพี่ฟ้าด้วยละกันนะคะ ทำให้เต็มที่ แล้วก็เรื่องนี้ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่ฟ้า จะเล่นให้สุดความสามารถเลย แม้ว่าจะเป็นบ้าก็ยอม <laughs> คือเดี๋ยวหลังจากนี้ไปอ่ะ ก็จะได้เห็นพี่ฟ้าไปโลดแล่นหรือไปเล่นไปป่วนในแอปต่างๆ ค่อนข้างจะน้อยลง อาจจะได้เห็นแค่ โพสต์งานแชร์งานหรือว่าเทรนงาน แต่ว่าแบบไปป่วนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะเดี๋ยวหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไป ก็ต้องโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็ละคร ค่อนข้างที่จะแบบ เพราะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ถ่าย น่าจะระนาบเดียวกันกับภาพยนตร์ ก็เลยต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะมากๆในการที่จะต้องแยก แยก เอ่อ ตัวละครตัวนึงกับตัวละครตัวนึงอย่างเงี้ย อาจจะต้องน้อยลงของจริงและ ของจริงและรอบนี้นะคะ เพราะว่าต้องตัด เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนการเล่นละครหรือการเล่นภาพยนตร์อะ ทุกคนมันเหมือนการสร้างบุคคลบุคคลหนึ่งขึ้นมา แล้วพี่ฟ้าก็ต้องทำให้คนเชื่อให้ได้ว่า คนนั้นน่ะไม่ใช่อิงฟ้า ในหนึ่งวันที่เราใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามเสพความเป็นอิงฟ้าให้น้อยลงนิดนึงเพื่อที่จะอยู่กับตัวละครให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าภาพยนตร์ ไม่งั้น การแสดงอารมณ์ต่างๆพี่ฟ้าก็จะ มันจะมีความเป็นอิงฟ้าอยู่ก็เลยแบบว่าต้องพยายามดึงออกให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย มันก็ยาก เพราะทั้งละครทั้งหนังอะที่เล่นเรื่องแรกอะ บทมันไม่ได้ง่ายเลยอะมันยากมากๆทุกคนรู้ว่ามันโคตรจะยากเลยอะแล้วพี่ฟ้าก็แอบมีความกลัวเล็กๆว่าแบบกลัวทำไม่ถึง กลัว กลัวทำไม่ถึงกลัวแบบ กลัวมันเป็นภาพจำอะ พี่ฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องเปลี่ยน โหมดของตัวเองในการใช้ชีวิตด้วยในช่วงนี้อะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่าอยากได้กำลังใจเยอะๆแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเล่นหรือว่ามานั่ง ทะเลาะกับกลุ่มคน toxic หรือเขาเรียกว่า toxic fan หรืออะไรก็ตาม ไม่มีมานั่งเวลามานั่งใส่ใจหรือมานั่งเล่นด้วย
ไม่ได้ด้วยเหรอ
เล่นด้วยแต่เธอต้องไปเล่นแทนฉัน <laughs> แต่พี่ซันว่างอยู่แต่พี่ซันเล่นด้วยละกัน
ฉันเชิดอยู่ ฉันไม่ตอบหรอก จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวลงไปรับค่ะ
บางคนที่
พี่ท็อปมาแล้ว
ใช้รูปพี่ฟ้าอันนี้พี่ฟ้าก็ต้องขอนะในกรณีที่มีรูปมีชื่อพี่ฟ้าเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตจริงๆว่าถ้าสมมุติว่าทำให้เรา หมิ่นประมาทหรือว่าอะไรก็ตามก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายพอถึงเวลาจริงๆก็ ก็รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำ อืมแล้วถ้าสมมติได้เจอกันตัวจริงอยากรู้อยากถามอะไรถามได้มาเจอตัวจริงอ่ะมาถามเลย จะตอบให้ คราวที่แล้วที่พี่ฟ้าบอกไปอ่ะรอบแรกอ่ะพี่ฟ้าไม่ได้ไม่ได้ดำเนินการต่อ จำได้ไหมนานมากที่ไป
เพราะว่าเราไม่ว่างเลย
ที่ไปถึง สอนอไม่ได้จัดการเลย สิบคนอ่ะที่ส่งไปให้อะไรเงี้ยไม่ได้ตามไม่ได้อะไรเลยก็ลืมไปเลยแล้วตัวเราก็ทำงานเยอะด้วยช่วงนั้นก็ได้เออปล่อยปล่อยไป แต่รอบนี้ก็คือ พี่ฟ้าไม่ได้ ต้องใช้ ท่านอื่น ตัวเองก็ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะไป กองก็ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาตามเรื่องหยุ่มหยิมให้เราแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ toxic fan อะไรก็ตาม ก็มานั่งคิดว่าโอเค จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ค่านะแต่ว่าสำหรับบางคนที่ใช้รูปเราจริงๆการว่าดาราหรือการว่าอะไรเงี้ยว่าได้มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกคุณอยากว่าก็ว่าไปถ้าคุณคิดว่าเขาคือคนสาธารณะแล้วเราอยากจะว่าอยากจะ อะไรก็ตามอ่ะเราก็ทำได้แต่ในกรณีที่เกินความพอดีหรือว่าใช้รูปเราหรือใช้ชื่อเราหรืออะไรก็ตามก็ต้อง รับให้ได้กับสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะฉะนั้นก็ ฝากด้วย ใครเห็นอะไรในช่องทางไหนก็แล้วแต่ส่งให้ทางแอดมินพี่ฟ้าได้เลย แอดมิน บ้านหลักอะส่งให้ได้เลยพี่ฟ้าก็จะมีทีมที่เขาคอยดูให้ ส่งให้ ตามนั้น ถือว่าจบนะเรื่องนี้เราจะไม่ได้ พูดอีกและอาจจะไม่ค่อยได้เจอพี่ฟ้ามานั่งไลฟ์แบบเนี้ยบ่อยๆเพราะในช่วงทำการบ้านในช่วงติวในช่วงทำงานอะไรเงี้ยก็คงจะแบบว่า โหดไม่โหดคิดดูก็ต้องกลับมานั่งกินยา ต้องมานั่งกลับต้องกลับมานั่งกินยาเหมือนเดิม ยาเนี่ยซึมเศร้าอ่ะ เชื่อในศักยภาพพี่ฟ้า ขอบคุณนะคะเธอเธอเคลียร์ตรงนี้
ไม่ไม่เก็บ
เก็บให้ด้วย สู้ๆขอบคุณนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะอ๋อวันนี้ทุกคนอย่าลืมนะวันนี้มีกิจกรรมตอนสี่ทุ่มนะคะกับทาง Twitter Shopee เอ่อ พี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าเขา จะมีไลฟ์หรืออะไรหรือเปล่าอ่ะแต่ให้ติดตามทาง Twitter เขาก็แล้วกันนะคะ I love TikTok นะ สี่ทุ่มถึง เที่ยงคืนนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องบ้านเรื่องรถพี่ฟ้าขอสงวนไม่บอกว่าที่ไหนแล้วก็ไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ไม่มานั่งบอกว่ารถยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยคงไม่มานั่งบอกเรื่องถึงความเป็นส่วนตัวก็ขอให้ทุกคนแบบว่า สงวนสิทธิ์ตรงนี้ไว้ให้พี่ฟ้าด้วยเพราะว่าเวลาปัญหามันเกิดมันหยุมหยิมหัวใจอะ แล้วมัน control ยากมันมีทั้งแบบว่าแฟนคลับที่น่ารักและแฟนคลับที่ไม่น่ารักก็มีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ พรุ่งนี้ไลฟ์เอ่อมาดามหลุย แล้วก็ อันนั้นไม่ได้ไลฟ์ใช่ปะ
ไม่ได้ลาเป็นไทย
พรุ่งนี้มีไลฟ์มาดามหลุยนะคะฝากด้วยกับกับโปร เก้าจุดเก้า แล้วก็มีงานที่ เอ็ม ควอเทีย นะคะตอนช่วงประมาณบ่ายโมงไปหากันได้กับอิงล็อตนั่นเองนะคะ
มาดามหลุยมีโปรพิเศษโปรใหม่
จริงเหรอ
ใช่
ฝากด้วยละกัน วันนี้ใครทำผมเจด้าปะ
ไม่รู้
กดตะกร้าชำระเงินกันด้วยเดี๋ยวฟ้าดูตะกร้าก่อน อุ้ยจะจะพันออเดอร์แล้วอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะอีก อีกนิดเดียวไม่เกินใจ
งั้นหนูไปรับพี่ท็อปมากางของก่อน
บอสบอกราคาราคาอะไรอ่ะ สุขภาพเป็นไงบ้างก็ถ้าสภาพจิตใจ ก็ดีค่ะก็ดีแล้วก็ สภาพร่างกายเหรอ
ได้อยู่
ได้อยู่
พี่ฟ้านี่หนูทิ้งนะมันเหี่ยวแล้ว
ปอดดีขึ้นค่ะเจอคุณหมอล่าสุดเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วง เอ่อวันหยุด ก็ต้องไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งนะเพื่อไปเปลี่ยนยา ปอดดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ
คุณหมอนี่ก็ต้องเจอไปนี่เหมือน
ภูมิแพ้ช่วงนี้หนักหน่อยช่วงนี้เป็นภูมิแพ้หนักค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเหมือนแบบว่า อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบ อากาศมันเปลี่ยนแปลงฝนมันจะตก ฝนตกบ่อยอ่ะพี่ว่าจะเป็น
เกียวไปไหนอะ
ภูมิแพ้ขึ้นอยู่ข้างบนไง
เกียว ขึ้นบ้านเหรอ
ขึ้นบ้าน
ไม่ใช่ เกียว
กี่ออเดอร์หรอแป๊บนึงนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดออเดอร์ที่รัก
หนูไปรับพี่ท็อปก่อนนะ
ขาดอีกสองร้อยนิดๆออเดอร์ทุกคนช่วยกันทำเราทำได้เราทำได้
ขายไปก่อนได้เดี๋ยวให้พี่ท็อปมาวางของ รอ รู้ไหมครับ
อิงล็อต forever
อยู่กับแม่
ขอให
เอามาก่อน
้ แข็งแรง ขอบคุณครับ เอ้ามันอยู่ในกระเป๋าเหรอ
มันจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยมันไม่รู้เป็นไร
ในตะกร้าหมดจริงเหรอ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าปักบานาน่าชิพให้เมื่อกี้ใครที่บอกว่าอยากได้นะคะ มีสี่รสชาติ มีสี่รสชาตินะคะมีเอ่อ sour cream หม่าล่านะคะแล้วก็ต้มยำ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อไฟละพุ่งจริง ทุกคนคะถ้าช่วงหลังๆนะคะ ได้คุยกันน้อยลงได้ไลฟ์น้อยลงนะคะหรือ ได้เข้าไปโลดแล่นในโซเชียลต่างๆน้อยลงห้ามลืมกันนะคะอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าพี่ฟ้าคิดถึงเสมอ ก็สิ่งที่อยากจะสัญญาแน่นอนจาก หัวใจผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้สิ่งที่สัญญา ก็คือจะทำผลงานทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดให้ทุกคนภูมิใจเหมือนทุกคนได้ส่งพี่ฟ้าเรียนนั่นแหละเหมือนแบบจากวันแรกที่เราตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพจนมาถึงเป็น อิงฟ้ามหาชนณตรงนี้ก็จะทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ภูมิใจที่สุดเท่าที่พี่ฟ้าจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นใน part ไหนก็แล้วแต่ ขอให้แบบรู้ไว้เลยว่า ศักยภาพในการทำงานและความสามารถพี่ฟ้าไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากให้ทุกคนเอ่อ โฟกัสก็คือไม่ต้องมาโฟกัสตัวพี่ฟ้าก็ได้โฟกัสสุขภาพจิตตัวเองเลือกที่จะดูเลือกที่จะเสพ ใครที่รู้สึกว่าผิดหวังหรือใครที่อยากจะ น้อยใจนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่ได้ดั่งใจอันนั้นแบบไม่ได้ดั่งใจแล้วอยากจะเดินจากไป พี่ฟ้าก็ไม่ว่าอะไรเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าใช้คำว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเลยนะคะแต่ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามที่ทำให้ฟ้าเติบโตมาได้จนถึงตอนนี้นะคะรักทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องมาน้อยใจว่าแบบว่าพี่ฟ้าไม่รักแฟนคลับหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้มันไม่มีคำว่าไม่รักหรอกค่ะแต่มันอยู่ที่ว่าเหมือนแบบณตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเอง คนเราในหนึ่งวันมีหลายสิ่งที่ต้องทำเราไม่มีเราไม่รู้หรอกว่าหนึ่งวันเขาตื่นมาเขาทำอะไรบ้างเขาไปไหนเขาทำอะไรเขามีกิจวัตร ประจำวันทำอะไรบ้างเราไม่รู้เลยใช่ไหมเราเห็นเขาแค่ในโลกโซเชียล ความความจริงใจหรือว่าการ บอกรักมันไม่จำเป็นจะต้องผ่านโลกโซเชียลอย่างเดียวหรือแสดงออกผ่านทางโลกโซเชียลอย่างเดียว ไม่ว่าอะไรก็ตามขอให้รู้ว่า รักแฟนคลับเสมอเคยบอกไปแล้วว่า สิ่งแรกคือครอบครัว ครอบครัว รวมพี่น้องไปแล้วใช่ไหม ไม่รู้จะจัดตัวเองไว้อันดับไหนดี ครอบครัวแฟนคลับองค์กรหรือ ตัวเองก็แล้วแต่ทุกคนอยู่ใน อยู่ในรักก็คือรัก ไม่ต้องเอาแฟนคลับไปจัดเรียงแข่งกับครอบครัวไม่ต้องเอาแฟนคลับไปจัดเรียงแข่งกับเพื่อนไปแข่งกับองค์กรหรือไปแข่งกับใครแฟนคลับก็คือกลุ่มแฟนคลับที่อยู่ตรงนี้พี่ฟ้าก็ รักแล้วก็ เอ่อ เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนอยู่ไปในทุกๆการเติบโตของพี่ฟ้าหลังจากนี้ต่อไปเราไม่รู้หรอกพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าพี่ฟ้าจะอยู่ในวงการบันเทิงหรืออยู่ตรงนี้ไปได้นานแค่ไหนทุกอย่างมีขึ้นทุกอย่างมีลงมีดังมี มีดังมีดับมีกริบมันเกิดขึ้นได้หมด วันนี้เราทำให้เขาถูกใจวันนี้เราทำให้เขาไม่ถูกใจวันนี้ได้ดั่งใจวันนี้ไม่ได้ดั่งใจ พี่ซันลืมโทรศัพท์มา ได้หมด เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าพี่ฟ้ารักมากๆแค่นั้นเอง แล้วก็คอยดูผลงานติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ รักทุกคนมากๆแล้วลงไปไม่เอาโทรศัพท์ไปกูจะบ้า รักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะเดี๋ยวดูก่อน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดออเดอร์โอ้ยวันนี้ขายได้แสนกว่า Thank you so much.